ระเบิดมาหลบ
สวัสดีครับผมมารุซามาครับวันนี้เราอยู่กับปืน M40A1 Mamba นะครับคุณผู้ชมครับแม่วันนี้เราอยู่กันในโหมดขนทองนะครับคุณผู้ชมครับเปลี่ยนกันบ้างนะครับเปลี่ยนแนวครับคุณผู้ชม ผมก็อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกคุณผู้ชมครับ บางทีคือบางคนก็ถามผมครับบอกเก่งไม่ได้คลิปเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าอ๋อไม่หรอกอะไรอย่างนี้นะครับ นะ ก็ไม่ได้ถึงกับเก่งแบบโอ้ต้องไปถึงกับระดับแข่งนะครับไม่ถึงขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ เนาะถ้าเจอผมก็ทักผมได้ครับ
ศัตรูโจมตี
ผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วทักผมได้มันมีเหมือนกันที่ผมเล่นบางตาแล้วผมเล่นไม่ดีนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้มาดูดีกว่าผมจะฆ่าฝ่ายตรงข้ามไปได้เท่าไหร่มารับชมกันได้เลยครับ ไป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  เฮ้ย mg4 โอ้ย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 ดูดูเฮ้ยโอ้โหหน้าสั่นหน้าสั่น
ปะทะ
หน้าสั่นกันเลยนะคุณผู้ชมครับตน MG ด่านนี้ MG เยอะมากเลยเนาะ
ศัตรูปะทะ
เล่นต้องระวังหน่อย ต้องระวังหน่อยแต่มันยังไงไกลๆมันก็แพ้ snipe ครับแพ้ sniper อยู่แล้วครับคุณผู้ชมถ้าเราแม่นนะ ไป <laughs> มีคนบอก ด่า MG ก็เล่นกลับ <laughs> แน่นอนครับก็เล่น MG กลับเลยเล่น MG กลับไม่กลัวไม่โกงนะครับเล่นไปเลยครับ
ศัตรูโจมตี
เนาะไม่มีใครห้าม
ปะทะ
เฮ้ยหัวไม่โดน ไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจอศัตรูปะทะ
ฝากไว้ก่อนซิปไพร มีคนเก็บปืนผมไปนะครับ M40 Mamba นะครับ ปืนแจกแล้วคุณผู้ชมครับก็หยิบมาเล่นกันนะครับแจก24กระบอกอะไรนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเอาไปย่อยไปปืนเอาไปทำปืนมอดหมดแล้วเหรอครับ <laughs> เฮ้ยจริงมั้ยเนี่ย โอ้ไม่เก็บเหลือไว้บ้างเลยเหรอ ไม่เก็บเหลือไว้บ้างเหรอปืนก็อุตส่าห์แจกนะครับ
เจอศัตรูปะทะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง
ซัดระเบิด
ดักมันไว้
ซัดระเบิดแล้ว
ดักมันไว้คุมรถไว้ครับคุณผู้ชมคุมรถไว้เนี่ยเราจะได้เปรียบ
ปะทะ เก็บไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่ง
โอ้สุดยอดมากทีม ผลปนเร็วปนเร็วเดี๋ยวผมยิงคุ้มกันให้โอ้โหเรายิงคุ้มกันจริงหรือเปล่าเนี่ยโดนแฟตตูม โดน double kill เอ้ยดับแดดดีๆแล้วเจ้าซิปไพ่มาอีกแล้วมาขวางผมฝากไว้ก่อน
ระเบิดมาหลบ
ยังไงยังไงยังไงโอ้ซิปไพ่ดับแดดดิ้นไปแล้วซิปไพ่ดับแดดดิ้นแล้วผมวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วพวกวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ศัตรูโจมตี
วิ่งเร็วเอา ระเบิดไฟระเบิดไฟปาเข้าไป โดนครับเผาย่างเป็นนกย่างกันเลยทีเดียวโนเกียดับแดดดิ้นไป
คุ้มกันด้วยกำลังรีโหลด
วิ่งไปไหนซิปไพ่จ้า
เจอศัตรู
เราต้องขัดขวางเขาไว้ครับขัดขวางไว้อย่าให้มันไปส่งทองครับ
กำลังรีโหลดเจอศัตรูปะทะ
เราต้องปล้นมันให้หมดครับตอนนี้ ไม่ต้องให้มันออกฐานเลยในเดียวนะคุณผู้ชมครับตอนนี้เปลี่ยนแม็กเร็วเปลี่ยนแม็กเร็วเปลี่ยนแม็กเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยดับแดดดิ้นอีกแล้ว
เจอศัตรูปะทะ
โดนนี่นิวยิงนะครับ ต้องเคลียร์หน้าต่างก่อน ต้องเคลียร์หน้าต่างครับคุณผู้ชมครับ เคลียร์หน้าต่างก่อนหน้าต่างค่อนข้างเยอะนะ
เก็บไปหนึ่ง
เคลียร์หน้าต่างไม่ได้นี่เราจะโดนเขายิงอีกแล้วโอ้โหปาควันใส่อีกเป็นยุทธวิธีมาก
ซัดระเบิดแล้ว
สุดยอดโอ้ยระเบิดผมตกอีก
ปาระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยเผาตัวเอง
ปะทะ พวกเราโดนจู่โจม
เฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยออกมาไหมไม่ออกแน่เลยไม่ออกออกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหหน้าสั่น MG mg4 mg4 โดนอุ้ยแลกกัน love shot ไอ้กาเมนฝากไว้ก่อน xm8 cc
ซัดระเบิดแล้ว
โอ้โหปาควันยุทธวิธีเลย มีแต่ควัน โดน
ซัดระเบิดแล้ว
เฮ้ยถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็ว
เสร็จไปหนึ่ง
เปล่าระเบิดไฟ ขวางไว้ขวางไว้ครับ ขวางไว้
ซัดระเบิดแล้ว ซัดระเบิดแล้ว
มีด้านข้างปะเนี่ย เฮ้ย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  mg4 mg4 เอ้าไม่ใช่เหรอโอ้โหฝั่งนี้เหรอปะโถโดน เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนอีกชีวิต
พวกเราโดนจู่โจม
โดนแฟสซูม
เสร็จไปหนึ่ง
โอ้ไม่ทันแล้วคุณผู้ชมครับ โดน โอ้ยดับแดดิ้นโดนเจมเดลต้าฟอร์สยิง ฝากไว้ก่อน
ซัดระเบิดแล้ว
เฮ้ยอย่าให้เขา เฮ้ยรีบขโมยเร็ว แย่แล้วจุด checkpoint สุดท้ายแล้วจุด checkpoint ยาวแล้ว ดักรอเลยดักรอเลย มันต้องมาแน่นอนมันต้องมาโอ้โหไม่ตายอ่ะปืนมันเบา
ซัดระเบิดแล้ว
เฮ้ยระเบิดโอ้ยระเบิดกิ้ง
ปาระเบิดไปแล้วซัดระเบิดแล้ว
อยู่ไกลๆไว้ครับโอ้โหปาควันอีกแล้วผมจะเก็บคิวยังไงครับคุณผู้ชม ปาควันใส่ผมอีก
ปาระเบิดไปแล้ว
โคตรจะยุทธวิธีครับคุณผู้ชม
เก็บไปหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยยังไงโอ้ยด้านข้างโอ้โห นี่ฝากไว้ก่อน
ยัดระเบิดแล้ว ยัดระเบิดแล้ว
มันจะโผล่มาไหม
ซัดระเบิด
มันจะโผล่มาไหม
ซัดระเบิดแล้ว
มัน จะโผล่ไหมไม่โผล่แน่เลย ปาระเบิดไฟ
ยัดระเบิดแล้ว
แต่เวลาเผาคนแล้ว
ระเบิด
โดนไหมเอ้าก็ยังไม่โดนอีกเฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว เอ้ยอย่านะอย่า ดันสิอย่าดันอุ้ย ชีวิต เฮ้ยโดนมันยิงตลอดเลยหยุดเขาไม่ได้แล้วคุณผู้ชมครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย mg4 mg4 โดนแฟนซูม โดนเอ้ยไม่ตาย
ซัดระเบิดแล้วซัดระเบิดแล้ว
เฮ้ยกิ่งเลยกิ่งบันไดตกบันไดนะครับ เฮ้ยเอ้ยยังไงยังไงยังไง วิ่งไปไหนจะไปไหน หยุดเขาไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิด โดนครับ เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนแม็ก
ซัดระเบิดแล้ว
เร็ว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 เดี๋ยวผมมีเหมือนกันเฮ้ยโดนดับแดดิ้นผมมีดับแดดิ้นเลยโดนโนเกียนะครับปาระเบิดใส่แล้วคุณผู้ชมครับ ไปเร็ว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  อย่าให้มันดันรถไปได้ครับ เคลียร์แฟต
เสร็จไปหนึ่ง
เฮ้ยแฟตแป้ง เฮ้ยเฮ้ย โดนแฟตซูม
ระเบิด
เอ้ยอย่านะอย่าทำ double kill เปลี่ยนแม็ก เอ้ย
ปะทะ
ต้องระเบิดไฟเอาขาวขาวขาวผมมองไม่เห็นโอ้ยโอ้ยทางไหนเนี่ยทางไหน
กำลังรี
โดนแฟนซูม เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไม่ตายโอ้โหดับแดดิ้น ดับแดดิ้นแล้วคุณผู้ชมครับ เร็ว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 ขนเร็วขนเร็วอีกนิดเดียวจะแซงเขาแล้วครับ ตอนนี้เป็นโอกาสทองของเราครับขนทองกันให้สนุกครับเฮ้ยระเบิด
ระเบิดมา ระเบิด
เอาระเบิดหายสงสัยเมื่อกี้ผมมโนไปเองครับคุณผู้ชมครับ
ซัดระเบิด
เฮ้ยโอ้โหมันไม่ตายอ่ะมันเบาจังเลย
ซัดระเบิดแล้ว
M40 ยิงไกลแล้วไม่ work เลยครับคุณผู้ชม โดนแฟนซูม
ไปไปไป
รับทราบ
ทราบขนเร็วขนเร็วขนเร็ว
เจอศัตรูปะทะ
โอ
เสร็จไปหนึ่ง้
ตายเขาเปิดติ๊กช็อต โดนติ๊กไทยยิงซะงั้น อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขวางเขาไว้ครับทางตรง
ซัดระเบิดแล้ว ซัดระเบิดแล้ว
sniper เราได้เปรียบครับฝ่ายตรงข้ามไม่มีที่กำบังด้วยมีแต่เราที่กำบังคนเดียวนะครับ
คุ้มกันด้วยกำลังรีโหลดเสร็จไปหนึ่ง
แต่ระเบิดเยอะๆโอ้โห
ระเบิดมาไปหนึ่ง
ดูเผาย่างนะครับนกย่างครับ โดน multi kill งานนี้ใครชอบเล่น snipe แนะนำเลยครับเก็บ kill ง่ายครับแต่ทีมต้องดีนะครับ
เจอศัตรูปะทะพวกเราโดน
ทีมไม่ดีเราโดนเก็บนะครับเราจะไม่ได้
ปาระเบิดไปแล้ว
kill เลยนะครับจะบอกไปก่อนนะผู้ชมครับ เอ้าโดนแฟดขาวมองไม่เห็นอยู่ไหนเนี่ย
ปะทะ
เฮ้ยไปไหนเจ้าโนเกีย
ปะทะ
โอ้ยอย่ายิงผม
เจอศัตรูปะทะปะทะศัตรูปะทะ
ไม่นะไม่นะชักปืนพกแล้วเอ้ามันไปไหนแล้ววะ headshot เร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นพวกอดทนไว้อดทนไว้อีกใจเดียวโดนครับระเบิดโอ้ย
ปะทะ
love shot
พวกเราโดนจู่โจมเสร็จไปหนึ่งพวกเราโดนจู่โจม
ฝากไว้ก่อน เร็วอีกนิดเดียวอีกพันเดียวเท่านั้นอีกพันเดียวโอ้โห
ระเบิดมาหลบ
เราทำได้แล้วสำเร็จภารกิจ
คุณผู้ชมครับ แม่วันนี้ผมฆ่าไปทั้งหมด33ตาย16นะครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปผมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ